รีวิวไม่อวยและเปิดเผยโปรโมชั่นที่เราไม่รู้ iPhone iPad Apple Pencil MacBook
ที่ร้าน Advice iStore
สาขาสุโขทัยเปิดใหม่ยิ่งใหญ่อลังการ เพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการจาก Apple ของแท้แน่นอนตอนนี้ iPhone สิบเจ็ด Series มีของจ้า มือหนึ่งของแท้ยังไม่ได้แกะกล่อง เดินเล่นจับสัมผัสได้สงสัยตรงไหนถามพี่พนักงานเหมือนเพื่อนที่รู้ใจข้างบ้าน iPad หรือ Apple Pencil ของมันต้องมีใกล้เปิดเทอมฟังตรงนี้ให้ชัดๆถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาบุคลากรทางการศึกษาหรือจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เตรียมบัตรข้าราชการหรือจะเป็นบัตรนักศึกษาก็ได้ลดหลักพันอย่างแน่นอนบุคลากรทางการแพทย์มีเฉพาะ Advice iStore เท่านั้นถ้าอยากได้ดีลดีๆสามารถจ่ายผ่อนกับ S Pay Later หรือ True Pay Next Extra ในนั้นมีโค้ดลดเพิ่มของเขาเอง เช่นสมมติเครื่อง สี่หมื่นเรามีวงเงิน สองหมื่นเราก็ใช้วงเงินแล้วก็จ่ายเพิ่มอีก สองหมื่นไงหรือบัตรเครดิตมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด สี่สิบแปด เดือน oh my god ประสบการณ์ตรงที่อื่นอาจจะบังคับซื้อสินค้าเพิ่มหนึ่งชิ้นที่นี่ไม่บังคับซื้อเครื่องเปล่าได้แถมยังให้ของแถมเพิ่มอีกสงสัยทำไมที่นี่มีสติกเกอร์ตัวนี้เขาบอกว่ายิงบาร์รู้เลยว่าสินค้าอยู่ที่ไหนรับประกันกี่วันขอให้เก็บกล่องมีโปรเก่าแลกใหม่เพิ่งรู้สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างสามารถเอามาแลกที่นี่ได้เลยตีมูลค่าสินค้าใหม่เหลือเศษเท่าไหร่เราก็จ่ายเพิ่มเอง
คอมยี่ห้ออื่นเอามาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สุด MacBook ตัวเก่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
กล้องที่ไม่ได้ใช้แล้วได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ต้องมานะครับที่ Advice iStore ของแท้สาขาสุโขทัยตรงข้ามโรงเรียนวัดไทยชุมพลเปิดทุกวัน แปดโมงถึงสามทุ่มจ้าแล้วมาเป็นเพื่อนกันโดยกดติดตามขอบคุณครับ